สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวดาสิมาเฮ็ดอันนั้น ต้มก๋วยจั๊บค่ะ ต้มก๋วยจั๊บกระดูกหมูนะคะพี่น้อง แล้วก็สิผัดคะน้าหมูกรอบ ใส่หมูสามชั้นนะคะ เท่งๆ ใส่หมูสามชั้น ตอนนี้เป็นเวลาตี 2 ครึ่งค่ะ หัวหยุ่งหัวเหยิงเลยค่ะ สามชั้น สิเอามาหมักสิทอด แซ่บๆ สิเฮ็ดคะน้าหมูกรอบพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นกระดูกหมูค่ะพี่น้อง กระดูกหมูกับเลือด สาวดาสิต้มใส่ก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็หมูสามชั้นนะคะ หั่น นี่ ต้มใส่ก๋วยจั๊บ ให้มัน อันนั้น ต้มให้มันเปื่อยๆ แล้วก็จะใส่ไข่ อันนี้หมูสามชั้นสาวดาเตรียมสิทอดนะพี่น้อง เฮ็ดหมูกรอบ ทอดหมูกรอบก่อนนะคะทุกคน นี่ ทอดกรอบๆ เนี่ย น้ำเริ่มเดือดแล้วทุกคน สาวดาก็จะใส่หมูไป กระดูกหมู ต้มให้มันเปื่อยๆ เสร็จแล้วค่ะพี่น้อง หน้าตาก๋วยจั๊บมันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ อันนั้นเตรียมสิผัดหมูกรอบค่ะ นี่ อันนี้ก็คะน้าจะผัด อันคะน้าหมูกรอบพี่น้อง มื้อนี้ 10 บาท 10 บาทยังบ่ทันเอาเบิดเดี๋ยวนี้ อันนี้มันมีแต่ยอดมันเนาะ นี่ถุงหนึ่ง 10 โอ้ย แม่รู้ <laughs> 10 บาท เยอะมาก กิโลหนึ่งนะ 10 บาท คือถูกมากนะทุกคน ก็ขีดเลย นะคะ หม้อไฟ นี่เป็นตาแซ่บ เสียงดังจีดจ้ะ จีดจ้ะ โอ้ย เป็นตาแซ่บอีหลี นี่เสร็จ ป้าพยอง กินจะคน <laughs> จี เดี๋ยวจะตัดออก กล่องค่ากล่องก็ได้ บ่ได้เรื่องได้ราว ทิ้งน้องแต่น้องทิ้งน้อง ข้อพับข้ออ่อน เด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน เสร็จแล้วหนึ่งถ้วยนี่ พุ้น คะน้าหมูกรอบ มากินข้าวนำสาวดาพี่น้อง
มีหมู่กินแฮงกินหลายแล้ว
พุ้นน่ะ เออ เต็มถ้วยจะได้สิกินเหลือเนี่ย มา มาค่ะ